พี่น้องอันค่อยมีอันต้นพะ
Maya.
ค่อยมีต้นพะอีตู
Maya.
มาให้เบิงอัน
Maya.
อันอันร้านร้านร้านเวียดนามละให้มากับพี่น้องต้นพะอีตู
Boo.
อันก็เจ้าดีดีพี่น้องอันร้านเวียดนามอยู่นี่นะแบบหาแต่แนวมาให้ข่อยจังซี่นะข่อยไปซื้อของเราดูหลายนะพี่น้องเราก็เลยแบบว่าอันสนิทสนมกันนะค่ะเพิ่นก็เลยให้มามีหลายผักอยู่ค่ะที่เพิ่นอยากให้ข่อยไปเอาอยู่บ้านเพิ่นนะแต่ข่อยบ่ไปเอาพี่น้องข่อยเกรงใจเพิ่นเพิ่นก็อันเอามาให้ให้อันสอนวิธีการรักษานะดูแลรักษานะพี่น้อง <laughs> ผักอีตูอยู่เมืองนอกมันแพงแต่ได้พี่น้องแล้วก็มันก็บ่ค่อยมีนำการที่ได้มานี่ต้องรักษาปานว่าอันแก้วตาดวงใจของพี่น้องอันต้นผักอีตูนี่ <laughs> อ่ะพูดเรื่อง I love you
No.
ทำไม
No, go.
เอรอนไม่รักมัมมี่หรอ
No.
<laughs>
No.
ทำไมอ่ะเอรอนไม่รักมัมมี่หรอจุ๊บมัมมี่ก่อน
It.
อืม say I love you เร็วโชว์มัมมี่หน่อยเนี่ยโชว์ออกกล้องให้มัมมี่หน่อยไอ
Ma.
เว้าเป็นเป็นพี่น้องแต่ว่าบัดให้ออกกล้องนี่บ่ค่อยบ่ค่อยเว้าบ่ค่อยบ่ค่อยอันอยากออกกล้องก็บ่ให้ความร่วมมืออันบักอ้ายเพิ่นมาแล้วมื้อนี้ก็อยู่ในครัวค่ะพี่น้องอันสิเฮ็ดกับข้าวให้สามีไปเฮ็ดงานนะคะยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่อุ้มกันอยู่อุ้มกันกอดกันอยู่นี่ล่ะสิเฮ็ดหยังก็อันเฮ็ดยากพี่น้องมีลูกน้อยหอยสังเนี่ยคาบแอวกันอยู่นี่ล่ะเบิดมื้อเนี่ยอันเฮ็ดหยังก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยคาบแอวกันอยู่นี่อะไรเอามานี่
It's okay, don't too far.
อุ้ยไอ้นั่นเอาลูกอมไหม
No.
ไม่เอาหรอปุ๊บ
Uh-huh.
เอาไหม
No. Over there.
ไปตรงนู้นเหรอ
Mm.
ไอ้นั่นจะเอาลูกอมเหรอ
Yeah.
ไปเอามา <laughs> อยู่เฮือนเลี้ยงลูกจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องจ๋าอันข่อยนัดกันกับหมู่พี่น้องข่อยสิไปตัดผมวันอาทิตย์นี่จักสิได้ไปตัดบ่ยังบ่ได้บอกมันอยู่นัดกันสิไปตัดผมตั้งแต่เดือนที่แล้วยังบ่ทันได้ตัดอยู่พี่น้องถ้ามันข่อยอยู่เมืองไทยข่อยตัดผมเรียบร้อยแล้วข่อยว่าข่อยอยากตัดสั้นนะพี่น้องผัวเพราะว่าบ่มักอยากให้ไว้ยาวข่อยก็เลยสิไปตัดออกจักหน่อยหนึ่งนะคะมันเริ่มสิเพียงเอวแล้วพี่น้องข่อยก็เลยสิไปตัดออก เอาลูกอมให้ลูกก่อนค่ะ จริงๆข่อยอยากข่อยก็มักผมยาวล่ะพี่น้อง แต่ว่า อันเฒ่าแล้วก็อยากก็อยากไว้ผมสั้นนะพี่น้อง เพราะว่าผมสั้นมันเฮ็ดให้เฮาแบบว่าเบิ่งบ่เฒ่านะพี่น้อง แต่ผมยาวมันเบิ่งมีอายุนะพี่น้องข่อยก็เลยว่าข่อยสิไปตัด อันตัดขึ้นจักหน่อยนี่ล่ะค่ะบ่ขึ้นบ่เอาขึ้นหลายดอก ตัดให้มันเป็นสวดเป็นทรงอะพี่น้อง ตอนนี้ผมข่อยมันบ่เป็นทรง มันอันมันแบบตรงแบบบ่เป็นทรงอะพี่น้องอ่ายังบ่ทันได้จองอยู่ค่ะ เพราะว่าหมู่ก็รอข่อยอยู่ข่อยยังบ่ทันให้คำตอบมันเพราะว่าข่อยยุ่งข่อยยากพี่น้อง สิโทรไปหาหมู่ข่อยก็ลืมไปเลยเมื่อวานนะ มันก็เลยบ่ได้จองจักเทื่อนะ เพราะว่าอยู่นี่นะพี่น้องต้องสิไปเฮ็ดผมสิไปไสก็ต้องจองล่วงหน้าก่อนนะคะ มันสิเดินไปคือจั่งบ้านเฮาไปตัดเลยบ่ได้ค่ะพี่น้อง อืมมันต้อง มันก็ว่ามันสิหยุดงานนะ เพื่อว่าไปตัดผมคือกันนะ อาจจะเลยไปซื้ออันยาย้อมผมพี่น้อง ผมหงอกอีกแล้ว เบื่อยังว่าย้อมตั้งแต่ผมหงอก อันจุนพูนจินพีนอยู่พี่น้องผมหงอกก็ได้ อันบ่ไหวเนาะย้อมทุกสองสามเดือนจั่งซี้แบบ ผมมันเสียแหมพี่น้อง อันคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อค่ะ อันขอบคุณทุกๆท่านที่มารับชมและติดตาม เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ